บอกแล้วว่าทำไมทำไมเทบาติดแกล้งหนูมากเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดพี่แกล้งอ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหนาวนะเออเดี๋ยวจะรอ
เจอเมื่อกี้นะโดนแกล้งแน่นอน
อ๋อปล่อยเขาไปสวรรค์ไง
ปล่อยเข้าไป
แต่
ใช่ ลุงไอ้
บางวันก็เผ็ดบางวันก็เปรี้ยว
บางวันก็หน้าบูดหน้าบึ้ง
อ่ะเอาได้อีก
แต่หน้าพี่เอ็ดดี้คือน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
เสียงนาฬิกาปลุก
เสียงนาฬิกาปลุก
เมื่อวานเขารู้เขารู้
ไม่ปลุกให้ตื่นปลุกให้ตื่นอ่ะปลุกให้เขาตื่นน่ะ
อ๋อ
อยากลอง test ระบบ
พูดอะไรก็ได้บอกว่าให้เขาตื่นหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันยัง
อ๋อยังไม่ได้กดอัด
ยัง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 
ไม่ได้กด ให้พลอยกดอัดก็ได้ เอาเขาไม่อยากกดอ่ะ
เอาว่ากดว่าติดแล้วเนาะอ่ะ
ทำงานแล้วนะสู้ๆครับ
ตื่น
ลองใหม่ก็ได้
เอานี้เสียงลั่นฮอทำไงอ่ะ
ตื่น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 ได้แล้วครับได้เวลาไปทำงานแล้ววันนี้ไปติ่งหรือยังถ้ายังไม่ไปติ่งก็มาหาเอ็ดดี้ได้นะครับรออยู่เสมอตื่นตื่น
เขาน่ารักกว่ามึงเยอะเห็นไหม
ไม่ไหวครับ
ติเขาจะมา
ข้ามไปข้าม
เขาบอกว่ากินน้ำเยอะๆ
อ๋อนึกว่านึกว่า
เอ้าฉันจะต้องถามเธอสิว่า
นึกว่าอาบไอ้นี่ให้
ไฮเตอร์หรือไฮยีนบอกมา
ใช้เป่าค่ะ ไม่ต้องสน
อ่ะอัดใหม่เอาใหม่
อะไรอ่ะ
อัดไปอีกรอบ
<laughs> จะตื่นไหมฉันจะตื่นไหมลุง
ครับ
เสียงนาฬิกาปลุกให้หน่อย
ต้องพูดว่าอะไรนะครับ
พูดว่าอะไรก็ได้
พูดเสียงปลุกเสียงปลุก
ตื่นได้แล้วครับผมเช้าแล้วนะ โอ้ย
<laughs> เออ
ไทยมามาฟานแขกเรากันไปเจอกัน
อ่ะเหรอ
คือรอสติ
คลิปอะ
นะ มาเจอกัน ที่ยังมีชีวิตเหลือทำให้มันถึงพันนะครับ เที่ยง นะเช้าแล้วไปทำงานสายนะรีบตื่นเลยเดี๋ยวนี้ตื่นห้ามหลับต่อนะถ้าหลับต่อขอให้ไปไม่ทันเที่ยง
ลุงใช่จริงไหม
หุยบอกแบกมากเลยอะหุย หุย
อัดเสียงนาฬิกาปลุกหน่อย
เสียงอะไรอ่ะ
ตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
อ้าวอ้าว
จะให้รู้
หนึ่งสองสาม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 
อ่ะเสียงนาฬิกาปลุก
อ้าวมันอ๋อมันทำใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงยกเลิก ทำไงอ่ะ
ย้อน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 
เอ้
เธอเธอเดี๋ยวความลับฉันรั่วไหล
ย ละทิ้งไง
ทิ้ง
เตือน
อ่อนเลยไม่เหมือนกันเลยนะแต่
ทำไม
จำได้
นี่ก็
ไอ้สมโอ้ยช่วงนี้ได้ cover เพลงอะไรบ้างไม่ไหนฟังหมดแล้ว
ลุงลุงลุงปักเสียงไปไม่ไม่ใช่ปัก
เคป๊อปอะ
นี่ อันนี้นะ
อัดเสียงปลุกเดี๋ยวฉันกดให้เดี๋ยวฉันกดให้
อัดเสียงปลุก
กดยัง
ขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกา ขอให้ทุกท่านยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและเสียความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ว่างแค่วันอังคารใช่ไหม
อ๋อโอเคได้
วันอังคารเนี่ยถ้าจะเจอก็
ได้งั้นเดี๋ยวออกงานอีเวนต์เฉพาะวันอื่นเราไม่รับงานเราจะรับงานเฉพาะวันอังคาร
พูดแล้ว
เพื่อเจอเมฆ
พูดแล้วนะ
ได้
อัดเสียงนาฬิกาปลุกดิลุง
ไอ้นะ
ลุงเบสอัดแบบลุงหลุยอะลุง
ลุงหลุยอยู่ไหน
ไม่ไม่ใช่อาหารลุงหลุยกดนี่ไงกดสีแดง
กดสีแดง หาลุงหลุยเหรอเราต้อง
ไม่ใช่กดปลุกอะทำเสียงปลุกอะเข้าใจคำว่าเสียงปลุกตื่นไหม
ตื่นได้แล้ว ขนาดนี้เช้าแล้ว ระวังไปสายนะ ตื่น นี่มานาง
แจ็คอัดเสียงนาฬิกาปลุกหน่อย พี่แพรก็ทำแล้วนะ
คืออะไรอ่ะ
นาฬิกาเสียงจะปลุกไง
แพททำว่าอะไรอ่ะรู้อ่ะ
เขาพูดไปสิคุณรู้จักคำมันปลุกไหมปลุกตื่นอ่ะ แจ็คทำไม่เป็นอ่ะ
ไปที่ขอทีทำเสียงนาฬิกาปลุกช่วยทำเลย
แจ็คทำเสียงเดียวก็ไม่ใช่ไหมแจ็คต้องทำสองเสียงใช่ไหม
ใช่ประสานเนี่ยประสาน
เอาลองทำดูลองทำดูแต่อันนี้ไม่ได้อัดนะ
เออนะนะ
เออทำแบบทำแบบทำเหมือนอัดเสียงอ่ะ ตื่นตื่นตื่น
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วทำงานลุกเร็วลุกหน่อยครับตื่นได้แล้วครับ
มาเล่นเกมเหรอ
ไม่ได้
อ๋อ ตื่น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 มามาหาแจ็คอะแจ็คไม่ค่อยออกงานเลยแจ็คเมื่อไหร่จะออกงาน
ไม่มีงานเลยครับ
ไม่เกี่ยวออกงาน
ไม่มีงานให้ออกอ่ะ
ทั้งแจ็คทั้งแพทอะไม่งั้นตัวที่กระ
อันนี้
ขอเทียนนาฬิกาปลุกได้ไหมหน่อยไหมพี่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 แก๊ป
นาฬิกา
ใส่นาฬิกาปลุก
ใช่
ก็ตื่นได้แล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
บ๊ายบายตื่นแล้ว
เอตุเลชัน
ปีหนึ่งได้ที่คณะไหนจ๊ะ
ได้ได้อะไรนะ
คณะกาปลุกแล้ว
ใช่
เสียงนาฬิกาปลุก
ได้ได้ได้ที่ไหนนะ
มสวครับ
อุ้ย
คณะ
เดียวกับพี่เติ้ลเลยเอกเดียวกัน
เด็กน้อย น้องไหนเอ้ย
นิดหน่อยครับหน่อยครับ อันนี้อ่านนาฬิกาปลุกครับ
ใช่ต้อง อย่าเอาแบบสองวินะ
ครับตื่นตื่นอย่ามัวแต่นอนครับตื่นแล้วครับทำงานทำการบ้างครับผมตื่นครับ